เะไปคาสิโนนะคะเราจะไจากคาสิโนนะคะวันที่สิบสองเดือนหกสองพันยี่สิบเราก็มาหาอะไรกินนะจ๊ะ

ทูเลนาอาชูฟเรามากินหอยแมงผู้นะจ๊ะ พาคุณป๋าป๊ามาสิครฮบอ๋อเบอร์กับองโอลายยงนั่นแหละคิปก็บิ๊กบิ๊ก,กไหมล่ปะป๊าป๋าบอกว่าคิดถึงแม่ทำไมากินอย่างนี้ไม่ต้องถ่ายเป๊นี่นะคะครีมอร่อยสุดเล คือหอยมันใหญ่นะไม่มีกลิ่นเลยเนาะไม่เหม็นเลยอะไม่เหม็นเลยนะจ๊ะนี่ให้ดูนะหอยใหญ่มากหอยเนาะหมดแล้วนะจ๊ะหมดจ้า แล้วใช่ไหมเราก็เอาน้นมาปิดนี้เสร็จแล้วจบแค่นี้พออีฟันอีเพ่กินหอ,อยนะชงบรรยากาศร้านคืนอฝนตกอ่ะเจ้าเนือน้อต้ นี้ถ่ายลูกตรงนี้กันอยูแบบนี้ยูแล้วป่ะจ้ี วันนี้เราเรียกไม่ได้นะคะเราก็ต้องหยุดไปก่อนฝนตกแรงมากวันนี้พ่อพามาเลี้ยงวันเกิดนะจ๊ะวันนี้แม่บอกให้ให้มันมากินวันเกิด ระวังช้างข้ามถนนแต่ที่นี่ให้ระวังกวางข้ามถนนนะจ๊ะ